คนที่ได้ชื่อเมียฝรั่ง หาเงินได้ง่าย มีผัวคอยคุ้มครอง เก่ง มีความสามารถสร้างใหม่ได้เสมอ แม้ที่สร้างไว้จะโดนแม่ยึดให้คนนู้นคนนี้คนนั้น หรือว่านั่งตามล้างตามเช็ดใช้หนี้ แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเราไม่เหลืออะไร เราทุ่มให้ทั้งใจ เจ็บปวดเสมอ ยายจ๋าเอ้ยนะ คำนี้บอกเลยทุกคนจะย้ำคำว่า เจ็บปวดมาก กับคำว่า มึงเป็นเมียฝรั่ง มึงเก่ง มึงหาได้ ไปสร้างเอาใหม่นะ น้อง มึงบ่มีปัญญานะ มันเฮ็ดบ่ได้คือมึง กูขอให้น้องมึงหรือพี่มึงนะ บ่ได้หรือ มึงทำเพื่อแม่ ทำบ่ได้หรือ นะคะ นี่คือข้อที่เจ็บปวดของเมียฝรั่งส่วนมากที่เจอ ส่วนมากที่เจอ เพราะเขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกเราเลย คิดว่าเรามีพร้อมที่จะสร้างใหม่เสมออะ อายุคนเราอะนะ อย่างชีวิตหลายๆ คนเนี่ย 5 ปี 10 ปี ใกล้เกษียณละ หมดแรงละ เริ่มเหนื่อยล้าละ เราก็อุ่นใจละ เพราะว่าทางบ้านเราก็มีบ้านมีที่แล้วเนาะ เก็บเงินอีกสักหน่อยไว้ดูแลตัวเอง เราก็จะได้ไปพักผ่อน อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบความฝัน อยู่แบบความหวัง กลับไปอยู่กับครอบครัวของเรา เพราะหัวใจจริงอยู่ที่นี่ มันไม่ได้อบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านเรา ถ้าคิดว่าไม่เกิดปัญหาเรื่องคำว่าโลภมากหรือว่าผลประโยชน์ ครอบครัวเราคือสิ่งที่อบอุ่น เป็นสิ่งที่เราทุกคนอยากถอยหลังกลับไปอยู่ตรงนั้นนะ เพราะและหนึ่งสิ่งสำคัญคือเราได้สร้างมันไว้แล้วอะ ที่ 5 ไร่ 10 ไร่ อ่ะ ส่งมา ส่งมา กูจะซื้อให้ เนี่ย เขาร้อนเงิน เตรียมไว้ มึงซื้อมันก็เป็นของมึงนะ มึงกลับมาค่อยโอนนะคะ นี่คือคำพูดของพ่อแม่หลายๆ คนเนาะ พอกลับไปถามโอน กลับบอกว่าให้คนนั้นคนนี้ โดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าแม่ขอ บางครั้งพ่อแม่เนี่ย เราเข้าใจว่ารักลูกทุกคน และห่วงคนที่แย่อยู่ข้างๆ ส่วนมากนะ ลูกรักลูกชังประมาณนั้น เขาอาจจะรักเรา แต่ความห่วงเขาไม่มีกับเรา เพราะว่าเราเก่งเสมอในชีวิต และเป็นผู้ให้ผู้ซัพพอร์ตเขาตลอดมา อันนี้คือความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับเมียฝรั่ง ด้วยความคิดของพ่อแม่ แคบๆ ว่าเราหาได้ใหม่เสมอ ทั้งๆ ที่เราก็อายุแก่ลงทุกวัน อะ ย้อน แม่หลายๆ ท่านนี่ 80 70 ลูกก็ 60 และย้อนไปที่เมืองไทยเนี่ย นะในสภาพที่เจอแล้วคิดไหมว่า60หรือว่า50ก็ตามจะมาเริ่มต้นหาเงินซื้อที่ได้อีกเป็น10ไร่ สร้างบ้านได้อีกราคาหลายๆล้าน เราสุขภาพไม่ดีหรืออะไรเหล่านี้มีใครคิดตามเราบ้างไม่มีพี่น้องขามันไม่มีจากหัวใจ แล้วคิดไหมนี่คือความเจ็บปวดแล้วทีเนี้ยสมมติว่าโดนโกงอายุ35นะอันนี้เปรียบเทียบนะเรา อ่ะตัดใจร้องไห้เจ็บจุกรักษากายใจถอยหลังมาสร้างใหม่หลังจากที่โดนโกงหรือว่าโดนแบบนี้แล้วเรายังมีแรงทำงานไปอีก 10-20 ปีนั่นอีกแบบหนึ่งของหัวใจของแรงพลังร่างกายที่จะสร้างเงินให้กับตัวเองได้แต่ถ้า มาเจอเนาะโอ้โหทำงานอย่างมีความสุขเลยความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะกลับบ้านไปก็ลืมเลยนะเรื่องการโอนที่โอนทางบอกเลยนะ ปัจจุบันทันด่วนเมียฝรั่งคนไหนที่ซื้อที่ไว้ โดยเป็นชื่อแม่หรือเป็นชื่อพี่ชื่อน้องที่แบบส่งไปแล้วเขาจ่ายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงใหม่ๆให้รีบรีบกลับไปเคลียร์เนาะเพื่อให้ลงตัวให้เรียบร้อยถ้าเราพร้อมที่จะให้ใครบอกเลยนั่นคือความสุขและภูมิใจแต่ถ้าเราโดนเบียดเบียนนะคะ โดนเขาโกงเราเบียดเบียนเราแล้วเห็นเราเป็นหมูเป็นหมาไล่ยังกับหมูกับหมาเงินเราแท้ๆอยู่กินสบายนะ แล้วไม่มีชื่อของเราเนี่ยนี่คือความเจ็บปวดที่เรื่องราวของเมียฝรั่งที่ยอมสิ้นชีพด้วยความน้อยอกน้อยใจกับคนที่รักเขารักแม่มากรักน้องมาก นะรักมากยิ่งกว่าชีวิตตนเองจนแบบอยู่ไม่ได้เพราะหัวใจหวังจะกลับไปอยู่บ้านสามีก็เกษียณแล้วให้คิดดูสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ นี่คือหัวใจ ที่เราย้ำย้ำซ้ำหลายคนบอกน่าเบื่อไม่อยากฟังนู่นนี่นั่น สาธุนะคะขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองขอให้คุณอย่าได้เจอแบบนี้หรือคุณเข้มแข็งมีแนวออกแนวคิดทางคิดคำแนะนำดีๆก็ขอให้มาเสริมเติมให้หน่อยจะได้เอามาเป็นแนวทางให้กับอีกหลายๆคนอยู่ในช่วงจังหวะ กำลังก้าวเนาะแล้วมันจะเกิดขึ้นในข้างหน้าไม่ประมาทไว้เป็นดีกับชีวิตเมียฝรั่งวันนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราแต่ถ้าเราเห็นเรื่องราวของคนอื่นเราก็ต้องมาย้อนเช็คและเคลียร์ให้มันเรียบร้อย แก่ใจของตัวเอง นะคะเพื่อป้องกันไว้ สุดท้ายแก่เฒ่าไปพี่น้องดีมันไม่ไปไหนเสีย หัวใจเมียฝรั่งไม่ได้ใจดำให้นึกย้อนดีเขาทำงานเขาให้ทักเท่าไหร่พอถึงเวลาท้ายบั้นปลายชีวิตที่เขาจะเลือกอยู่เมืองนอกจริงๆเดี๋ยวเขาก็เคลียร์เดี๋ยวเขาก็แต่งเดี๋ยวเขาก็แบ่งให้พอเหมาะพอสมไม่ได้โลภมากจนชนิดที่จะยึดจนเขาไม่มีความรู้สึก ที่อะไรคิดถึงผู้มีพระคุณผู้ให้ตลอดชีวิต 20-30 ปี มันสุดเจ็บปวดเด้พี่น้อง นะ <laughs> เหนื่อย จุกไปนำ นั่งอ่านนี่บอกเลย แต่ละประเทศนะ สุดยอดของพลังความเศร้าที่ก้าวออกมานะ ระบายออกมาเป็นคอมเมนต์ ระบายออกมาเพื่อที่จะ ฉันก็เจอ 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 สุดท้ายเข้ามาในกลุ่มเจ็บปวด แล้วรู้สึกมีพลังตรงหนึ่ง รู้ไหมว่าไง โชคดีนะ วันนั้นฉันตัดใจนะ เหมือนคุณแม่เนาะ ยายจ๋าขอเรียกคุณแม่นะคะ 74 ปีเนาะ ชีวิตวันนี้เลือกขออยู่ในต่างแดน ทั้งๆ ที่อยากกลับไปอยู่เมืองไทยใจแทบขาด แต่ก็ไปไม่ได้ เพราะสิ่งที่สร้างไว้ไม่เหลืออะไร และก็ไม่มีแรงที่จะมาสร้างใหม่ เพื่อจะไปตั้งตรงนั้นได้แล้ว หัวใจย้อนนึก อย่างคุณแม่ก็ยังโชคดี มีลูกอยู่ที่นี่เนาะ มีเงินเกษียณไม่มาก แต่สำหรับเราอยู่ได้รอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือสิ่งที่ยายจ๋าได้เห็น และรุ่นเก่าๆ นะคะ รุ่นแม่ รุ่นยุค 80 90 ก็เจอกันมากมาย แต่วันนี้มีโลกออนไลน์นะ ยายจ๋าได้มาตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเมียฝรั่ง ก็ได้เห็นแม่ๆ รุ่นเก่าออกมาแสดงความคิดเห็นนะ มาเป็นพลังกำลังใจ และมายืนยันว่าเรื่องเมียฝรั่งหาเงินให้ครอบครัว ซื้อที่ซื้อทางให้พ่อแม่ แล้วสุดท้ายโดนเขาทำลายนะคะ ไม่เหลือแม้แต่อะไร ไล่เราอย่างกับหมูกับหมา บางคนแทบล้มเป็นล้มตุยนะคะ ทำร้ายกัน จนได้หอบชีวิตแล้วเลือกมาตุยอยู่ต่างแดนอีกมากมาย พี่น้องคะ คุณไม่ได้เจอ ถือว่าบุญคุณดีเนาะ บุญวาสนาสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นแสนชอกช้ำกับหัวใจเมียฝรั่งพี่น้อง แต่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ นะ ขอให้ทุกคนรักตัวเองให้มาก ขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเอง เราเป็นผู้ให้นะ ถึงแม้วันนี้ไม่เหลืออะไร เราก็คือคนเก่ง ชีวิตที่เหลือ เวลาที่เหลือ สำหรับของชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย ให้นับสิ่งดีๆ เนาะ มาสร้างพลัง มากอดตัวเองไว้ เพื่อถึงวันสุดท้ายของเราเนาะ ป้าๆ แม่ๆ ยายๆ ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เอาธรรมะข่มใจ ปลดปล่อยความทุกข์ที่ผ่านไป ผ่านมาเนาะ ให้มันผ่านไป เล่าเป็นวิทยาทานให้กับลูกหลานได้ฟัง ขอบคุณ ขอบคุณแม่ๆ ป้าๆ ยายๆ ที่อยู่ในต่างแดนนะคะ